สวัสดีค่ะ มาเร็ว
ยัง
มาต่อนะคะลูกค้าเสื้อไหมพรมถัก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 เองแล้วนะ
เอาเลยพี่ ให้พา
ไม่ได้อ่ะ พี่ช่วยหน่อย
ทำงานทำงาน สิบห้ารอกันกันวะ
มาค่ะลูกค้าไหมพรมถัก น้องแอปเปิลนะลูกค้าป้ายสุดปังอลังการสีสันสวยงามกับเรานะคะ ลูกค้ากับโกดังผ้าบางแวกค่ะ มาเร็ว มาเห็นไหมโอ้โห ดูฟองลองฟิล
ไม่อะไม่อันนึงอยู่ไหน เปิดปะ
เปล่าหนูไม่เปิด มาค่ะลูกค้าพูดไปซะเยอะเลยยังไม่ได้เปิดไมค์เลย ลูกค้า เค ที นะคะลูกค้าเสื้อไหมพรมถักหู ลูกค้าดูข้างๆดิ สีคือสับมากแม่ ไปค่ะไปกันต่อนะจ๊ะ ลูกค้า โอ้โห เสื้อถักแบบน่ารักกุบกิบ
ราคามันยังไงวะ
ราคาไม่ต้องพูดถึงลูกค้าเห็นราคาแล้วตกใจถูกไปไหนแม่ ถูกไปไหน ราคาน่ารักขนาดนี้รอได้อย่างไร
เปิดไปเนี่ย
เสื้อไหมพรมถักป้าย Apple
เนี่ย ไปดิ
Apple อุ๊ยเห็นป้าน่ารักนะเนี่ย ลูกค้าน้อง Apple เขาทำถึงนะคะ ลูกค้าได้โดยความแบบสีสันสวยงามแฟชั่นเนาะลูกค้าในราคา สองพันห้าร้อย ลูกรีวิวเหลือ
สองพันสามค่ะ
โอเค
เออดังๆหน่อยดิ
<laughs> ลูกรีวิวเหลือแค่สองสามนะคะ ใครอยากได้รีบเอฟเลยนะคะสำหรับลูกนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม จะใส่คุ้มน่ารักน่ารักลูกค้า
อย่าไปยอมเขา
อย่าให้เนี่ยแย่งพูดได้ นี่ ดูสีดิ สีแบบสับ แบบแดงแบบตึง
งานมินิมอล
เออ เห็นปะ มินิมอลก็มีนะ เอาใหม่ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้สีสันสวยงามเวอร์ นี่ค่ะลูกค้าจ๋า อันนี้เราเคยเปิดได้ประมาณ
อ่าอะไรสอดเข้าใส่
สองร้อย
นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
ยี่สิบตัว
ในให้
บวกลบกันไปเนาะลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นน้ำหนัก สี่สิบ กิโลนะคะ ลูกค้าเป็นงาน แอปเปิล เนาะลูกค้าน้อง แอปเปิล ของเรานะคะ อุ้ยน่ารักมาก เห็นปะเล็กใหญ่มีรวมกันหมดลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าแบบจะมีไซส์เล็กอย่างเดียวไซส์ใหญ่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ดูอ่ะไอ้ชีเสิร์ฟความปังลูกค้าเห็นไหม
นี่อันนี้ก็ซิกซีนะ
งานเซ็กซี่
ชมพู เห็นไหมเซ็กซี่ชมพู
เซ็กซี่สุด
เหลืองฟ้าแดงเขียว ม่วงมีหมดลูกค้าในกระสอบเดียว ลูกค้าจ๋า สองพันห้าร้อย เหลือ สองพันสามร้อย ถูกมาก เห็นไหม งานถักแบบแบบซึ่งลูกค้าทอสวยมาก มีแบบทั้งลายสลับด้วยอุ้ยนี่ก็น่ารักจังเลย นี่ลูกค้า ทั้งแขนสั้นแขนยาวมีหมดเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือแบบมีเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกมงลูกไม้มีหมดนะ ในกระสอบเนี้ยมีแบบอะแดป
รูดลงรูดหน้า
เออรูดหน้าความเซ็กซี่หน่อย
ใครวะ ของมึงเหรอ
เออเซ็กซี่อ่ะซึ่งซึ่งไงลูกค้าเดี๋ยวเราให้ดูในหุ่นเนาะหลังจากลงไลน์นะคะสวยมาก
เอ๋ เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่าอันนี้ไอ้สิบสี่นี่ไงมาแล้ว
นี่ งานปงงานป้ายมาเหมือนกัน มีเป็นคาไซส์นะลูกค้าตัวนี้ก็เป็นคาไซส์เหมือนกันนะคะ ดูสีโอ้โหสีส้ม บานเย็นนี้
น้ำเง
เลือดิหมู
น
เหลือง ฟ้า โอ้โห น้ำเงิน ลูกค้าสวยมาก มา มาดูกันว่าเซอร์จิ้นขนาดไหน
มันน่ารักมาก
ใช่ลูกค้า
น่ารักมาก
ดีไซน์
สีสันแบบสวยงามเนี่ยลูกค้าข้อดีของอันเนี้ยก็คือแบบใครแบบชอบแบบใครขี้ร้อนน่ะหนูแนะนำมากใส่เสื้อแบบเสื้อกล้ามข้างในนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ลูกค้าแบบยืดได้เยอะนะคะ นี่เนาะ งานแบบไหมพรมงานถักอะไรเงี้ยยืดได้เยอะมาก ดูดิอ่ะพี่พาถือ เห็นไหม
อยากได้
เออ
อ้าว ปล่อยก็ไม่บอก
<laughs> สีฟ้าน่ารักสดใสเวอร์
ชอบดี
สีขาว
สีขาวน่ารักอ่ะ
สวยหมดเลย
ให้เป็น feel แบบ
ตัวนี้เท่อะ
เออตัวนี้สวยใส่กับกางเกงรัดขาม้าหน่อยคือเท่เลย นี่น่ารักจังเลยอ่ะ สีแบบ เว้ยอันนี้เป็น two-tone ค่ะลูกค้า เป็น two-tone นี่สวยมาก แอปเปิลลูกค้า
อันนี้สาวตัวเล็กแบบยั่วๆเลย
ใช่แบบสับๆลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าน้องแอปเปิลเนาะรู้กันอยู่แล้วนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เคยเปิดกันเนาะลูกค้ามีความแฟชั่นนะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทันเทรนทันสีเวอร์ลูกค้าจะเป็นสีแบบ สีสันสวยงามอ่ะลูกค้าลูกเล่นลูกกวาด คือเยอะมากๆสำหรับนัวตัวน้องแอปเปิลนะคะเกือบทุกกระสอบเลยลูกค้าทุกกระสอบจริงๆสำหรับป้ายนี้คือแบบแฟชั่นเยอะนะคะ ลูกค้าดูดีน่ารักนะลูกค้าถ้าอย่างเงี้ยใส่กับตัวที่เป็นคอปกอะ
เนี่ย
เสื้อคอปกสีขาวข้างในสวยมาก
สวย
นี่
ไปได้ใส่ด้วย ใส่ได้ปะ
ใส่ได้ปะ ไม่แน่ใจอะสิ
ไม่ต้องใส่เสื้อในข้างในก็ได้นะลูกค้า
เนี่ย เออแล้วแต่เลยอ่ะไม่ใส่ก็แล้วแต่เลย
เฮ้ยตัวเนี้ย มันเกิด
แม่ ลูกค้าเห็นไหมไม่รู้ นี่นะคะ ลูกค้า น่ารักมาก อันนี้ก็คือลองเสื้อจนกระดงกระดุมเด่นไปหมดแล้วเนี่ยลูกค้า สวยมาก
อ๋อกลับไปเก็บดีกว่ามันก็มันอยู่จริงๆเนี่ย
อ่ะ
งานปัก
เป็นงานปักงานกักเอยใด
อันนี้เป็นเสื้อคลุมอารมณ์เหมือนคลุมอ่ะ
เออ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งจะคูมมันจะมีแบบเหมือน feel ทรงคาร์ดิแกนด้วยอะลูกค้า แต่น่ารักมากนะ แบบเป็นกั๊กเป็นอะไรเอยเออเอาอันนี้อะไรคลุมแบบคอ
สวยนะ
คลุมอาหารกลางวัน <laughs> เออ สวยอยู่เห็นไหม เลิศเลิศอันนี้สีเขียว เห็นขี้ม้าไหมคะลูกค้าจ๋า อุ๊ย อันนี้คืออะไรเอ่ย เอาดีๆ เลิศไปปะ เลิศไปหรือเปล่า
เลิศอยู่นะว่าไม่ได
ขนไก่ใกล้ฉัน้ค่ะ นี่แหละ จะไปเที่ยวกับเพื่อน โดยใส่เสื้อตัวนี้ ตัวนี้เท่านั้น หุยพี่ต้องเป็นไงในกล้อง ได้ไหมพี่
เฮ้ยสวยอยู่นะ ว่าไม่ได้
จูเนียร์ใส่อะไรก็สวย
อ่า ได้เลย
ไม่คือได้ไฟอะไร
โอ้พายิ้มเลยทีนี้ให้ใส่เยอะเลยทีนี้ <laughs>
ทีนี้พี่พาส่งให้สับเลย หุย แม่ มันเลิศปะ <laughs> สวยวะลูกค้าหนูเอฟ
พอละ
อะไร ออกมันหมดเหรอ อันนี้แหละ อันนี้แหละ มันเผา <laughs> หนูเป็นมันเผาค่ะ เออ ตัวนี้คือเลิศนะ เอาจริง ลูกค้าใครอยากได้ตัวนี้ลูกค้า เอฟ คำว่า น้องขน <laughs> ลูกค้าใครสนใจ เอฟ รับได้เลยนะคะ ลูกค้ารูปรีวิวยังว่างอยู่นะหูอันนี้ก็จึ้งเกิน ดูแบบความทองความเงาหุยสวยมากอ่ะ ดูแบบในไลฟ์ดูอลังการมากเลยอ่ะ
สวยดูในไลฟ์สวย
เนาะ ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
ข้างนอกก็สวยยิ่งกว่า
ใช่
แต่ว่าเขาเป็นแบบข้างหลังเขาเป็นแบบงานถักนะคะ ลูกค้าเนี่ย เป็นงานถัก สวยมาก ใครแบบอยากแบบเซ็กซี่แบบไอ้นี่เขาไปไหนต่างประเทศเหรอ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ นี่ โอ้โห เยอะจริงลูกค้าหนูบอกเลย งานไหมพรมงานอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าในกระสอบแอปเปิลสี่สิบกิโลแบบจุกจุก
งานไหมพรมมาจำไว้ไปบินฮอเมียนเร็ว
เออ เห็นไหมไหมพรมถัก
ไปเรียนดิเปิ้ลอยู่ไหน เวลาเปิดนี่ไม่อยู่เลยนะน้อง
ไหมพรมถัก อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก ลูกค้าเป็นแขนแบบกระดิ่งกระดิ่งน่ารักมากค่ะ
เนี่ย ทบขึ้น
ดูดิเออ
นี่ทบขึ้นได้
ไน
นี่
ลูกค้า
ท์คลับแบรนด์ไนท์คลับค่ะ
เออเห็นไหมลูกค้าแบรนด์เบิร์นมีนะไม่ต้องห่วง พอแฟชั่นแฟชั่นแฟชั่นใดๆมีหมด
เนี่ย
สีเขียวสีเขียว นี่
อันนี้น่ารัก
นี่ค่ะลูกค้า ดูโห
อันนี้เป็นเดรส
อุ้ยมีมีแถมด้วยตอนนี้ปกติเป็นเป็นกระสอบของตัวเสื้อถักเนาะแต่ว่าอันนี้มีเป็นวูน่ารักมากลูกค้าเป็นตัวเดรสแถมมา แล้วจะมีแบบกระสอบมีหลุดๆมาบ้างนะลูกค้า หนึ่งถึงสองตัวหลุดๆมาบ้าง
ก็จับหน่อยนะเอ้ยก็จับคนหน่อยดิ
ไม่ได้
ก็จับหน่อย
พี่คะอาจารย์ค่ะเห็นไหมคะได้ยินไหมคะ สวยแน่
อันนี้เป็นเสื้อคลุม
ความแบบ
งานนี้ต้นทุนประมาณสิบบาท
ใช่ต้นทุนประมาณสิบบาทถูกมากลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณสิบบาทเองนะ
โชว์เลยไปโชว์เลยเยอะ อืม
เหมือนตะกี้เลยวันนี้เราเปิดมามีแต่แบบว่ากระสอบที่ต้นทุนแบบ
โชว์ไปเลย เออ
ราคาไม่แรง
บาทใช่ราคาน่ารักมาก สิบบาทสิบบาทสิบบาท ลูกค้ารีบ เอฟ เลยจ้าหนูจะ เอฟ ตัวนี้นะคะหนูอยากได้ตัวที่หนูใส่อยู่
อันนี้มีหมวกด้วย
เออเห็นปะความจึ้งความอลังแบบลูกค้าค่ะเป็นไหมพรมถักที่ถักมาตั้งแต่ประมาณ ปีสอง สองพันค่ะลูกค้า <laughs> ถักมาแล้วประมาณยี่สิบปีนะคะลูกค้าเนี่ยได้สวยแบบนี้เลยนะลูกค้า ไปเรื่อยนะลูกค้าอย่าถือสาหนู
คุณลุงคุณป้า
นี่ เห็นไหมสวยมากอันนี้ก็น่ารักคอแบบ
คนนี้เคยบาร์มาก่อน
ถักแบบเล็กๆดูดิ
ได้ดูยัง ได้ดูยัง คนนี้เคยเป็นคนบาร์มาก่อนั
นี่ลูกค้าดูดิน่าร ก
อาขอตัวเนี้ย
แน่เนี่ยเลย
พอแล้ว
อันนี้น่ารัก
พอแล้วนะ เออเห็นไหม
ใช่
มีความแบบว่าไปเที่ยวเอ่ยไปน้ำตกไปภูเขาไปทะเลใส่คลุมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเนาะ
โคโค่โคโค่
เห็นปะ คือจะมีสั้นมียาวแขวนปนๆกันไป
อ่ะ ฝั่งโน้นนะไม่ใช่โน้นนะแปะ
ดูความคุ้มค่าความจึ้งความตึง
เฟิร์สเจอ
ความตึง ถ้าลองสวมดีเธอสวมได้ไหม
ให้มันหนักเหรอ
ใช่เห็นไหมลูกค้าในหนึ่งกระสอบเนี่ยลูกค้าจะมีสี่สิบกิโลนะคะในจำนวนตัวเราเคยเปิดได้ทั้งหมดสองประมาณสองร้อยยี่สิบตัวเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะนับกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าเพราะว่าในแต่ละกระสอบเนี่ยผ้าหนักเบานะคะแตกต่างกันเนาะลูกค้าจำนวนตัวเลยจะแตกต่างกันนะคะเราก็จะนับให้ทุกๆกระสอบสำหรับลูกรีวิวเนาะลูกค้า
ยังไม่เคลียร์นะ ยังไม่ได้นำนะ
อันนี้เรายังไม่ได้นับอันนี้คือแบบ เอาดีๆไม่ขนาดนั้น มันเลิศขนาดนั้น
ไหน
เราขายสองสองอ่าใช่เราประเมิน
เคที่นะ
เค ที ค่ะลูกค้าเราเคยเปิดได้ประมาณสองร้อยยี่สิบหกตัวแต่ว่าเดี๋ยวเรานับกันให้อีกทีเนาะลูกค้าไม่ใช่ว่าแบบหนูเคยเปิดได้สองร้อยยี่สิบหกแล้วอันนี้จะเป็นสองร้อยยี่สิบหกเนาะอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านิดหน่อยนะคะลูกค้าหักลบกันเนาะแต่ว่าจำนวนตัวได้แน่นอนลูกค้าแบบได้เยอะมากกว่าสองร้อยแน่นอนสวยมากเลยน่ารัก อุ้ยลูกค้าหนูชอบเสื้อตัวนี้จังเลยมันดูอลังการงานสร้างมากเลยอะ
ใช่
ดูนี่เปิดกันสี่คนแม่ยังไม่หดไม่หายเลยเนี่ย เยอะแยะไปหมด ดู มีทุกสีจริงๆลูกค้า นี่นางคุม นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะความสวยความงามอุ๊ยอันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเส้นถักมันจะมีความแบบ
สีสันเวอร์
มีกากเพชรด้วยอ่ะลูกค้า น่ะเนาะ มีกากเพชรด้วยก็ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย อันนี้ก็เหมือนกัน มีความแบบ เส้นเส้นเพชรเพชรเงาเงา นี่ เอาดีๆจะไม่ลดเลยเหรอ จะหมดหรือยังจะหมดได้หรือยัง นี่อ่ะ สีเหลืองอุ้ยลูกค้าอันนี้ก็ทอน่ารักมาก ถักน่ารักมากเป็นลายแบบเล็กๆนี่ค่ะ
สีเขียว
สีอะไรไม่รู้เหมือนเขาเรียกอะไรสีเหมือนในเนี่ยเลยอะ กาโนล่าลูกค้า สีเสื้อเหมือนกาโนล่ามาก แบบสีธัญพืชสุดๆใส่แล้วแบบว่าดูเรียว รักโลก อันนี้คือสีเขียวแบบธรรมชาติจริงจัง
อืม
ไวไวหน่อย
อ่ะลูกค้า นี่ค่ะ โอ้โหเงาเว็บ
ว้ายตัวนี้น่ารักมาก
ตรงนี้
อ่ะนี่นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราก็จะเร่งกันแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวอีฉัน
เป็นริบขึ้นของ
จะไปขึ้นของแล้วนะคะ
เฮ้ยเนี่ยนะ
นี่ค่ะ
อันนี้แขวนในยนต์หมดนะ
ใช่ลูกค้ารีบแล้วแม่ นี่เห็นไหม ความทรงความตั้ง วิอันนี้ก็น่ารัก Fashion Day โอ้โหเน่ วงการนี้นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ปิกาจู ป่ะลูกค้าจ๋ามาแล้วลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นงาน แอปเปิ้ล นะคะลูกค้าไหมพรมถักเนาะลูกค้าเป็น เค ที นะคะ รหัสรหัส เค ที จำนวนตัวเนาะเราเคยเปิดกันได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก ตัวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะ นับให้กันอีกทีเนาะว่าเป็นประมาณไหนเนาะลูกค้าเดี๋ยวหนูขออนุญาต พาดูนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นของกันแล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะมาดูกันนะคะลูกค้า นี่จ้ะ นี่ค่ะลูกค้าราคา สองพันห้าร้อย บาท ลูกรีวิวเหลือ สองพันสามร้อย บาท ใครอยากได้รีบเอฟเลยนะคะ ลูกค้ารหัส ไหมพรมถัก เค ที ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาพาดูกันนะคะ ค่ะลูกค้ามีสินค้าประมาณนี้เนาะใครสนใจสามารถ inbox สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในวันถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ